เอ่ออยู่ในชาดกเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ในชาดก
เรียกว่าชาดกไหมหรือในพุทธประวัติไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ <coughs> แต่ว่า
นิทานเรื่องนี้
เล่าให้ฟังหน่อย
จะทำให้เหมือนกับว่าเราก็จะได้รู้อีกแง่มุมหนึ่งของประโยชน์ของการทำมรณานุสติด้วย
อือฮึ
อืม
ก็คือปกติเวลามันจะมีครั้งหนึ่งเนาะที่แบบพระพุทธเจ้าน่ะท่านน่ะไปแสดงธรรมที่เมืองเมืองหนึ่งแล้วกันก็
อืม
พูดแบบว่าชีวิตของพวกเราน่ะไม่ยั่งยืนความตายของเราน่ะแน่นอนนะเราพึงตายเป็นแน่แท้ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตของเราไม่เที่ยงความตายนั่นแหละเที่ยง ก็มรณะมรณะอันชนทั้งหลายใดไม่เจริญแล้วในการที่สุดชนทั้งหลายนั้นย่อมถึงถึงความสะดุ้งคือจะตายก็จะร้องกลัวขาดกลัวเหมือนบุรุษที่เห็นอสรพิษแล้ว
อืมสรุปก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่า
ก็บอกให้ สอนสอนเรื่องมรณานุสติ
เออมันต้องตายนะตายแน่นอน
เออ
อืม
นะ
สอนให้ไปทำมรณานุสติ
เออแล้วถ้าไม่นึกถึงความตายตลอดเนี่ยถ้ามันเข้ามาใกล้เมื่อไหร่มันจะช็อกอ่ะมันช็อกอ่ะ
อ่า
ทำใจไม่ทัน
เออ
ใช่
อืม
ก็มีผู้คนมาฟังเยอะแยะมากมาย
ก็ฟังดูมันก็ดู basic ถูกป่ะว่าดู simple มาก
อ่า ใช่ แต่ว่า ก็ผู้คนที่ฟังธรรมเสร็จก็วางธรรมะไว้ที่นั่น <laughs> แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองเรื่องราวของตัวเองตามปกติเว้นแต่หญิงผู้หนึ่ง
อืม
ๆหญิงผู้หนึ่ง
ซึ่งเป็นลูกของนายช่างหู รู้จักช่างหูไหม
อืม ช่างหูก
เราไป search มา
ช่างทอหูกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเป็นเกี่ยวกับ
อืม
ช่างทอผ้า
ได้ใช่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 ต้องมีรู้
อ่า เย่
อืม ก็ได้แบบนำธรรมเนี้ยไป
อืม
แล้วก็ไปเจริญมรณานุสติอย่างนั้นอยู่สามปีเลยนะ
สามปี
อืม
สามปีเลยเหรอ
สามปี
คือแค่แค่นึกถึงเรื่องความตายเอาไปพิจารณา
ว่า
ใช
ว่าความตายเป็นปกตินะมันเกิดขึ้นได้นะนี่ตลอดเวลาสามปี
่ อืม ใช่ก็ก็เรื่องเล่าเนี่ยก็เล่าว่าแบบเหมือนกับว่าประทับทั้งประทับใจในตัวพุทธเจ้าที่ดูแบบ
สามปีโอเค
ดูมีบุญบารมีมีบุญญาธิการ
มีศรัทธาด้วย
มีศรัทธาด้วย
อืม
อ่า
คำคำสั่งสอนก็คือแบบมันใช่เลยมันมัน
อืม
สุดยอด
อะไรอย่างเงี้ย
มีปราโมทย์
มาก
อ่า
ปิติปัสสัทธิ
อืม
อ่า
สุขสมาธิอ่ะครบหมดอ่ะ
มีหมดครบหมด
ครบหมด
แล้วก็ไปทำจริงๆด้วยทีนี้ด้วยปกติจะเราก็จะรู้เรื่องเล่าเนาะว่าพุทธเจ้าอ่ะตอนเช้าเนี่ยก็จะหยั่งพยานดูอยู่แล้วว่าแบบเราจะต้องไปโปรดใครที่ไหนอย่างไรบ้างก็เลยเห็นด้วยพยานว่าแบบ
อืม อืม
เอ่อมีดารุณีนางเนี้ยที่
ก็คือพระพุทธเจ้าเปิดห้องแชทอ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าเปิดเปิดเรดาร์เปิดเรดาร์
อ่าแล้วพอคนเข้ามา ใช่คนก็มาส่งกันบ้าน
เช็คเช็คก่อนเช็คอ่า
อ่าท่านก็เช็คดูว่าคนไหนเป็นยังไงอ่าเหมือนเปิดซูมอ่ะอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ เปิดซูม
เจอผู้หญิงคนนั้น
แล้วก็เห็นว่าเอ่อธิดาของช่างหูกเนี่ยจะต้องเสียชีวิตแน่ใน
โอ
อ่า
วัน้นี้
รู้แล้วว่าคนนี้จะตาย
วันนี้ด้วย
รู้ด้วย แล้วก็เล็งเห็นด้วยพยานว่าถ้าเกิดพระองค์เนี่ยไม่ได้ไปตัดเทศสอนในวันนี้เนี่ยจะมีที่ไปที่ไม่แน่
อ่า อืม ไม่แน่
ไม่
ไม่
เออเออ
แน่
แน่
อ่ะอ่ะไม่แน่นะ
แต่ถ้าพระองค์ไปถามคำถามสี่คำ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้
นี่ขนาดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกก่อน
เออ
อ่ะ
นี่ขนาดคนที่เอาข้อธรรมไปพิจารณาตลอด
อืม
เรื่องนี้ก่อนนะเฮ้ย
อ่า
อืม
คนที่เหมือนกับว่าพูดภาษาไม่มากเหมือนปฏิบัติธรรมตลอด
อ่าน่า
อืม
เออคิดถึงเรื่องดีๆตลอดเฮ้ยมันน่าจะไปดีใช่ป่ะอ่า
จะน่าจะโอเคนะ เออ
อืม
ใช่ใช่
แต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่แน่
ไม่แน่
อืม
อืมแต่ถ้าพระองค์ไป ตัดถามแค่สี่คำจะมีที่ไปที่แน่แล้ว
โอเค
อืม
อ่า
โอ้
ถามน้องวีเลย
โอ้
ฮะ
<laughs> ถามเรื่องวีเลย
พระพุทธเจ้าถามว่าอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ โห โอ้โห
เรื่องนี้บ่ได้เตรียมมา
อ่าแต่คือมันต้องมันต้องต้องแอบเล่านิดนึงว่าก็ท่านก็เดินทางไปนั่นแหละ
อุ้ยนี่ไงมีคนเคยฟังหลวงปู่โบเกตเล่าด้วย
โอ้ว้าว
โอ้
เอออ่ะ
โอ้อ่ะ
แล้วก็เหมือนแบบตอนแรกเนี่ย
อืม
ธิดาของช่างหูก็ไม่ยอมมาเข้าเฝ้าด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับกลัวพ่อดุเพราะว่า
อืม
พ่อบอกให้ทำ อ่าอันเนี้ยให้เสร็จ
อืมอืม
อืม
ก็เลยแบบทำให้รีบทำให้เสร็จก่อนแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้พ่อแล้วเดี๋ยวจะไปรีบไปไหว้
อืม
อืมอืม
กราบพระพุทธเจ้าเลยแต่ว่า ตอนที่แบบมันผ่านในแอเรียนั้นน่ะก็เห็นพุทธพุทธเจ้าน่ะจ้องมองมา
อืม
ด้วยแบบก็รู้ว่ารู้แล้วแหละว่า
อืม
เอาละหัวใจปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเออ
กำลังรออยู่และต้องเข้าไปหาแล้ว
อืมอืม
เออ
อืมก็เลยถามว่า เธอเธออาจจะไปไหน
พระพุทธเจ้าถาม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอน่ะมาจากไหน
พระพุทธเจ้า
มาจากไหน
เธอจะมาจากไหน
มาจากไหน
อ่ะตอบ
อ๋อ
ตอบ
นี่มาจากตึกข้างๆใกล้ๆ
อ่
อ่าไปตึกข้าง
ขับรถมา
าเธอมาจากไหน
ๆไม่ไม่เอาดิเอาไม่เอาตามนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
พี่บีช่วยเล่นด้วยหน่อย
อ่าอ่าเล่นเล่นอ่าเล่นตามนี้เลย
เออ
อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่า
เธอมาจากไหน
อ่า ไม่รู้
เออแล้ว
อ่า
เออ
เธอจะไปไหน
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปเธอจะไป
ยังยังไม่ไป
ก็ไม่รู้เอ้ยไม่เดี๋ยวอาจจะไปกินต่อกับพี่เต๋าเออ
ไหน เอาพี่บีไม่เล่นตาม
เอ้ย
<laughs> ไม่รู้
อ่า
ไปต่อไม่ได้ครับพี่โบ
เออ
ก็ตอนที่ผู้เจ้าถามว่าเธอมาจากไหน
อ่า
อืม
น้องหญิงเอ่อธิดาช่างหูก็บอกไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
จะไปไหน
อืม
ก็ตอบว่าไม่ทราบ
ไม่รู้อีกอ่ะ
เอ้าไม่รู้อีก
ก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วเธอไม่ทราบหรือ
อ่ะไม่ทราบเหรอไม่รู้อ่ะไปไหนอ่ะ
ไม่ทราบเหรอจะ
ไม่ทราบจริงๆเหรอเนี่ย
อ่าไม่ทราบเหรอ
เออ
อ่ะ
ก็ตอบว่าทราบ
รู้ละอ่ะ
อ่ะ
รู้
แล้วก็เธอทราบหรือ
เอ้า
ไม่รู้เออ
ก็ตอบว่าไม่ทราบ
อ่า
แล้วคนที่แบบอยู่ในเหตุการณ์ก็แบบอะไรวะกวนตีน
กวนตีน
เล่นอะไร
อ่า
นี่กวนตีนเหรอ
กันอยู่ เล่นอะไร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
กัน
เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งอ่ะทวนอีกทีเดี๋ยวคนฟังแล้วงงอ่ะ
อ่ะ
มาจากไหน
มาจากไหนตอบว่า
เธอมาจากไหนไม่
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบอ่ะ
จะไปไหน
จะไปไหนตอบว่า
ไม่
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 ทราบ
ทราบถาม
ทราบ
ไม่ทราบหรือ
ไม่ทราบเหรอ
ไม่ทราบเหรอ
อ่า
อ่า
ทราบ
สี่
ทราบหรือ
อ่า ไม่ทราบ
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 โอเค
โอเค
กวนตีนแน่นอน
โอเคก็คือก็เลยแบบ ก็เลยให้ผู้ชายก็เลยถามว่าอธิบายให้เขาฟังหน่อยว่าแบบที่ที่ถามเนี่ย
เออ ที่ตอบแปลว่าอะไร
เออ
อ่า
ก็เลยบอกว่าจริง ก็คิดว่าพุทธเจ้าน่ะก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแบบมาจากไหนจะไปไหนก็เลยเข้าใจว่าพุทธเจ้าน่ะถามว่ามาจากเราน่ะเธอน่ะมาจากไหนแปลว่าก่อนที่จะมา
อืม อืม
exit เป็นคนเนี้ยเคยเป็นอะไรมาก่อน
เป็น
อืมคือชาติที่แล้วเป็นอะไรอ่ะ
อืม
เออก็ไม่รู้
อืม
ก็ไม่รู้ไง
อืม
ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเป็นอะไรไม่รู้
อดีตไม่รู้
อ่า
อืม
แล้วเธอจะไปไหน
ไม่รู้อดีตตัวเอง
คือตายแล้วจะไปไหน
ตายแล้วจะไปไหนไป
อ่า
ก็ไม่รู้
เป็นอะไร ก็ไม่รู้
ไม่รู้
อ่า
และเธอไม่ทราบหรือ
อ่า
แล้วตอบว่าทราบแปลว่ารู้ว่ายังไงก็ตายแน่ๆ
แน่นอน
อ่า
ชัวร์ชัวร์
ไม่แน่ไม่รู้จริงๆเหรอก็รู้ไงรู้ว่าตายชัวร์
รู้รู้ว่าตายชัวร์
รู้อ่า
อ่า
แล้วก็ถามว่ารู้หรือ
รู้เหรอรู้ว่าจะตายตอนไหนเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
อ่าก็คือคำถามว่า
ก็ไม่รู้
เออไม่รู้ที่ตอบว่าไม่รู้เพราะไม่รู้จะตายวันนี้วันพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าเช้าสายบ่ายเย็นไม่รู
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
้
อ่า
อ่า
อืม
ก็ทีนี้ก็ พุทธ
เงิบ คนฟังแล้วก็เงิบ
คนฟังก็เงิบแล้วก็พุทธเจ้าน่ะก็บอกให้คนอื่นทั้งหลายน่ะสาธุการใน
อืม อืมอืม
อืม
คำแบบตอบของดารุณีนางนี้
อืม
สาธุอ่ะ
อืม
แล้วก็
สาธุการ
ก็ดีใจ มีกำลังใจเกิดขึ้น
อืม อืม
ว่าแบบอู้เราตอบคำถามได้แบบถูก
เฉียบ
เฉียบ
เข้าใจด้วย
เฉียบ แล้วคือด้วยแบบเห็นที่พี่บีเล่าให้ฟังเนาะทั้งแบบปฏิบัติธรรมมาสามปีมีปิติปีปิติปราโมทย์สุขปัสสัทธิสมาธิไปเจริญมรณานุสติ
ปราโมทสุข
เอ่อทั้งพุทธานุสติด้วยนะมรณานุสติด้วยนะรักษา
อืม
อืม
ศีลเป็นประจำมีใจ
เพราะเขาเพราะเขาศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากใช่ไหมก็นึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดก็มีศรัทธาด้วยก็เป็นพุทธานุสติด้วย
อ่า อ่า
เออ
ค่ะ ก็มี เอ่อรักษาศีลเป็นเสมอแล้วก็ให้ทานสม่ำเสมอเนี่ย
อืม
ศีลห้าครบบริบูรณ์เนี่ยทำให้พอกำพอกำลังใจคือตอบพุทธเจ้าถูกตอบถูกแล้วแบบมีแบบพุทธเจ้าให้คนสาธุการแล้วกำลังใจอ่ะมันเพิ่ม
อืม
อิมแพค
อิมแพค
อืม
เข้ามาในใจพอ
อ่า
เหตุการณ์นี้จบปุ๊บเนี่ยผู้หญิงคนนี้บรรลุโสดาปัตติผลเลย
อืม
โอ้
เป็นพระโสดาบันเลย แล้วก็กลับบ้านไปหาพ่อเอาเนี้ยไปให้ปรากฏว่าเหมือนแบบ มันตกใจอะเนาะมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุคือเหมือนพ่อทำอะไรสักอย่างนี่แหละเสียบอกลูกตัวเอง
อืม ตาย
อืม
ตายเลย
ตายเลย
อืม
อืม
ประมาณนั้น
อ่า
อืม
ถ้าคนสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไงวะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าตะกี้เราพูดกันว่าข้อแรกก็คือว่าให้ยึดเกาะสิ่งดีๆเอาไว้เนาะจะได้ไปดีๆ
อืม
ก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าเป็นเรื่องใหญ่พอสองก็คือว่าให้ทำเป็นรูทีนถูกป่ะ
อืม
ก็ถือว่าดีแล้วดีไปกว่านั้นเนี่ยคือในกรณีนี้คือทำให้คนที่จะเสียชีวิตอ่ะหรือเราเตือนตัวเราเองก็ได้ให้เราเข้าใจจริงๆเข้าใจจริงๆว่าการตายเกิดขึ้นได้จริงๆอย่างกรณีเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาจากไหนอะไรยังไงเราไม่รู้
อืม
เราตายแล้วจะตายเมื่อไหร่ยังไงที่ไหนแล้วไปที่ไหนก็ไม่รู้อีกแต่เรารู้แน่ๆว่ามันตายแน่นอน
อืม
อืม
อย่างเงี้ยถ้าเรามีความเข้าใจหรือมีท่าทีแบบมีปัญญาต่อเรื่องความตายให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติ มากไปกว่านั้นมีปัญญาเพิ่มเติมด้วยว่าการที่จะไปประตูสู่ความตายมันต้องป่วยก่อนใช่ไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ไม่ได้บอกไม่ให้รักษานะรักษาแต่มันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
อย่ามาโทษอะไรพิสดารว่าแบบฉันทำบุญมาตอนชีวิตฉันจะไม่ป่วย คนละเรื่องกัน ถ้าเราเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่าการเจ็บป่วยเป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม
การตายก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเกิดขึ้นได้ ถ้ามันมีเหตุและปัจจัยถึงพร้อม เนี่ยเราคิดอย่างนี้นะ เราเข้าใจนะ ตัวเราเองเข้าใจนะ หรือทำให้คนรอบข้างเข้าใจแบบนี้ ประเสริฐกว่าการยึดเกาะเหนี่ยวสิ่งดีๆไปอีกเยอะ
อืม
มันทำให้คนจะไปอ่ะมันเกิดปัญญา แล้วมันก็ปล่อยวางได้จริงๆ คือเข้าใจจริงๆว่า เออ เอาตายก็
ก็ตาย
ในเมื่อเหตุมันปัจจัยมันถึงแล้วว่ามันจะตาย มันก็ตายแค่นั้นแหละ เสียใจไหมก็เสียใจ เสียดายไหมก็คงเสียดาย แต่เข้าใจ อันนี้ดีที่สุด ประเสริฐที่สุด อืม นะ เพราะนั้นดีกว่าการทำให้ เอ่อ พ่อเราให้แม่เราเกาะเกี่ยวพระไตรอะไรก็ไม่รู้ที่พระไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย
ใช้ผ้าเหลืองใช้ผ้าเหลือง
เออ ก็ไม่รู้อย่างงี้ใช่ไหม แต่ก็ ก็คือดีกว่าไม่ทำอ่ะ ต้อง ไม่ ไม่ได้แอนตี้นะ แต่หมายถึงว่าทำก็ดี แต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจตั้งแต่แรกก่อนว่าความสบายใจของพ่อเราหรือของแม่เราที่อยู่ตรงนั้นน่ะคืออะไร ถ้าความสบายใจของเขาคือฟังสุนทราภรณ์ คุณก็ให้ฟังสุนทราภรณ์ ใช่ไหม เออ แล้วพอจิตใจมันเริ่มสงบ มันเบาบางลง ก็ค่อยให้พูดถึงเรื่องดีๆงามๆ ทำให้เขายึดเหนี่ยวสิ่งดีๆ ค่อยไปในแบบที่เขาทำ ถ้าเขาไม่เคยทำมาก่อนเลย บอกให้นึกถึงเรื่องดีๆ มันจะนึกไม่ออก ใช่ไหม เออ ดีไปกว่านั้นพอเขาเริ่มนึกออกแล้วเขาเริ่มสบายใจแล้วเนี่ย เราก็สามารถบอกต่อหรือพูดคุยให้เขามีความเข้าใจในเรื่องความตาย มีท่าที อืม ไม่ได้ต้อนรับ แต่ว่ายอมเปิดประตูกับความตายว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติได้ ก็เป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุด อืม
สาธุค่ะ
อืม